สวัสดีวันปีใหม่
Good morning, children. Are you happy today? สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ เจอกันในวันนี้ตรงกับวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เป็นปีใหม่ เป็นพศใหม่แล้วนะครับ หรือจะทักทายเป็นภาษาอังกฤษก็พูดว่า Happy New Year สองพันยี่สิบสอง นะครับ สุขสันต์วันปีใหม่ สวัสดีวันปีใหม่ ปีคศ สองพันยี่สิบสอง นะครับ ปีที่แล้วก็ สองพันยี่สิบเอ็ด ปีนี้เป็นคศ สองพันยี่สิบสอง นะครับ หรือ สองพันยี่สิบสอง นะครับ ในสัปดาห์นี้มีแบบฝึกหัดนะครับ เพียงหนึ่งหน้านะครับ แต่ก่อนที่เราจะทำแบบฝึกหัดกันนะครับ ให้เรียนรู้คำศัพท์ที่นักเรียนควรทราบในสัปดาห์นี้กันก่อนครับ สำหรับคำศัพท์ที่นักเรียนควรทราบในสัปดาห์นี้นะครับ มีสองคำนะครับ คำแรกคือคำว่า big นะครับ big b i g อ่านว่า big นะครับ นักเรียนลองอ่านพร้อมคุณครูเลยครับ big big เก่งมากครับ อีกคำหนึ่งคือคำว่า small small อ่านตามคุณครูเลยครับ small small เก่งมากครับ สองคำนี้นะครับ มีความหมายนะครับ big แปลว่าใหญ่นะครับคำว่า small นะครับ แปลว่าเล็ก เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันครับว่าเมื่อนำไปใช้ในประโยคนะครับคำว่า big กับคำว่า small นะครับ จะอยู่ตรงไหนของประโยคครับ ไปดูเลยครับ ครับจากรูปภาพที่เราเห็นนะครับ มี teddy bear สองตัวนะครับตัวแรกนะครับทางด้านซ้ายมือนะครับเป็น teddy bear ตัวใหญ่นะครับ ส่วนทางด้านขวามือนะครับ เป็น teddy bear ตัวเล็กนะครับมาดูประโยคภาษาอังกฤษนะครับ ถ้าเราจะบอกว่า teddy bear ตัวนี้นะครับ เป็น teddy bear ที่ตัวใหญ่นะครับ เราก็พูดว่า this teddy bear is big อ่านตามคุณครูเลยครับ This teddy bear is big อีกครั้งครับ This teddy bear is big นะครับ ก็มีความหมายว่าเจ้า teddy bear ตัวนี้นะครับ this teddy bear เจ้า teddy bear ตัวนี้นะครับ ตัวใหญ่นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็น teddy bear ที่ตัวเล็กนะครับ ก็พูดว่า this teddy bear is small นะครับ small แปลว่าเล็กนะครับ อีกครั้งครับ this teddy bear is small อ่านตามคุณครูอีกครั้งครับ this teddy bear is small เก่งมากครับ ไปดูตัวอย่างที่สองกันครับ อ่าตัวอย่างที่สองอ่าถ้าเราจะบอกว่าลูกบอลนะครับ ลูกนี้ใหญ่ เราจะพูดว่ายังไงครับ เก่งมากครับ เราก็สามารถพูดได้ว่า this ball is big นะครับ big แปลว่าใหญ่ใช่ไหมครับ This ball is big อ่านตามคุณครูเลยครับ This ball is big ลูกบอลตัวนี้ลูกบอลลูกนี้นะครับ ใหญ่ This ball is big ส่วนลูกบอลนะครับ ลูกนี้เล็กจะพูดว่าไงครับ เก่งมากครับ พูดว่า this ball is small นะครับ ลูกบอลลูกนี้เล็กนะครับ This ball is small อ่านตามคุณครูเลยครับ This ball is small เก่งมากครับ This ball is big. This ball is small. Very good นะครับสุดท้ายครับดูตัวอย่างสุดท้าย ถ้าเราจะบอกว่าบอลลูหรือว่าลูกโป่งลูกนี้นะครับ ใหญ่ส่วนใบนี้นะครับ ลูกเล็กนักเรียนจะพูดว่ายังไงครับ เก่งมากครับ This balloon is big นะครับ ลูกโป่งลูกนี้นะครับ ใหญ่นะครับ พูดว่า This balloon is big อ่านตามคุณครูอีกครั้งครับ This balloon is big เก่งมากครับ ถ้าเราจะบอกว่าลูกบอลลูนนะครับ หรือลูกโป่งลูกนี้นะครับ เล็กเราก็พูดว่า This balloon is small เก่งมากครับ อีกครั้งครับ This balloon is small. This balloon is small. Very good. เดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดกันเลยครับ ครับสำหรับแบบฝึกหัดในสัปดาห์นี้นะครับ มีหน้าเดียวนะครับในหน้าที่ สามสิบเก้า นะครับ มาดูคำชี้แจงนะครับคำชี้แจงเขาบอกว่า read and do นะครับ read and do ก็คืออ่านนะครับ อ่านประโยค แล้วก็ปฏิบัตินะครับ และลงมือทำนะครับ read and do อ่านแล้วก็ลงมือปฏิบัติลงมือทำนั่นเองนะครับ มาดูข้อที่หนึ่งครับ ให้ทำอะไร Draw a ball. Draw แปลว่าวาดนะครับ วาดรูปวาดภาพนะครับ Draw a ball. A ball ก็คือลูกบอลนั่นเองนะครับ Draw a ball. It is big นะครับ ลูกบอลใบนี้ลูกนี้นะครับ มีลักษณะเป็นยังไงครับ Big ก็คือใหญ่นะครับ It is big และก็ it is blue แล้วก็มีสีอะไรครับ Blue ก็คือสีฟ้านะครับ Draw a ball. It is big. It is blue ก็คือหมายความว่าให้นักเรียนวาดรูปบอลนะครับ ลูกบอลหนึ่งลูกนะครับ แล้วก็ลูกบอลลูกนี้มีลักษณะเป็นไงครับ Big ก็คือใหญ่นะครับ แล้วก็ให้ระบายสี It is blue ก็คือระบายเป็นสีฟ้านั่นเองนะครับ โอเค ข้อที่สองกับข้อที่สามให้นักเรียนฟังแล้วก็ ปฏิบัตินะครับ ลงมือทำเองคุณครูจะไม่แปลให้นะครับ ว่านักเรียนสามารถตีความหมายได้ถูกต้องหรือเปล่านะครับ ข้อที่สองครับ Draw a balloon นะครับ Draw a balloon. It is small. It is red. ฟังอีกครั้งนะครับ Draw a balloon. It is small. It is red. นะครับ ข้อที่สองให้วาดอะไรเอ่ยนะครับ และก็มันมีลักษณะเป็นยังไงนะครับ และก็มันมีสีอะไรนะครับ ข้อที่สามครับ Draw a toy car. Draw a toy car. It is big. It is green. นะครับ ฟังอีกครั้งครับ Draw a toy car. It is big. It is green. คงไม่ยากเกินไปนะครับ โอเคนะครับ มีแบบฝึกหัดในสัปดาห์นี้นะครับ หน้าเดียวนะมี สาม ข้อนะครับ ก็คือให้วาดภาพระบายสีตามคำสั่งนั่นเองนะครับ โอเคทำเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งในไลน์กลุ่มส่งคุณครูเช่นเดิมนะครับ See you again next time. Bye.